น้ำตาลูกผู้ชาย ที่บ้านกุงไม้สัก นายนิกรทรงงาม วัย สี่สิบสี่ ปี พื้นเพเป็นคนอำเภอเสนา จังหวัดอยุธยา เดินทางค้าขายที่แม่ฮ่องสอนเมื่อสามปีที่ผ่านมา และตอนนี้ก็ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ไวรัสบี และที่สำคัญกระดูกสะโพกอยู่ๆก็หัก ต้องได้รับการผ่าตัด ปัจจุบันเขาไม่มีแรงเดินไม่ได้ ไม่สามารถทำงานได้ จึงไม่มีรายได้มาดูแลตัวเอง ปัจจุบันอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครดูแล สะพานบุญครูหนึ่ง โดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุล ได้รับฟังเรื่องราวของชีวิตของนายนิกร น่าสงสารมาก นั่งฟังไป เล่าไปน้ำตาไหลทั้งสองคน ซึ่งครูหนึ่งรับปากที่จะประสานหน่วยงานต่างๆ ให้การช่วยเหลือต่อไป
ให้ช่วยตัวเองได้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาวิธีรักษาเพราะว่าถ้ามันไม่รักษามันอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ไหวหรอกมันรอแต่ทรุดอย่างเดียว มีเบอร์โทรป่ะ
มีก็ก็ผมทำมั่งที่รับได้มั่งไม่รับได้มั่งไม่รู้เป็นไร
โทรศัพท์ อ่า อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว โทรศัพท์แกไม่ค่อย